ครับ SanMinifarm สวัสดีครับ นี่ครับมา เลี้ยงโน่นไผ่นะครับนะแถวหนองย่าม้านี่ครับเนาะ แถว
น้องโน่
คลองห้วยสั้นนี่แหละ
นี่น้องโน่ดิ
ฮะน้องโน่บ่นี่ ไอ้โน่นไผ่อยู่ไส โน่นบ่ไหน
คนนี้โน่
ตัวนี้น้องโน่บ่
น้องโน่ดิ
เขตนี้นะ
เขตนี้น้องโน่
น้อง
นี่น้องโน่
ไทย
นี่มองผู้สาลุงไทยน้องโน่เด้
ที่ เป็นน้องโน่ครับน้องโน่น้องยามาไม่ใช่โน่นไผ่เนาะโน่นไผ่ฝากไปอีกจักหน่อยครับ
มันไปกู
โน่นไผ่ก็อยู่ติดกันนี่แหละครับเนาะ ถนนนี่ครับโน่นไผ่อยู่ แถวๆนี้แหละครับนะติดกันครับน้องโน่ครับนะ บน SanMinifarm มาเลี้ยง บอง มาท่านได้ปล่อยดีครับนะเพิ่นเกี่ยวใหม่ๆมา 2-3 มือนะครับมาตรงนี้ มาเจอควายแม่ดมล่ามอยู่นี่ ก็ มีแต่แม่อึ่งเผานะครับเบิ่งงัวหน่อย น้องนั่นก็พากันไปหมด มันย่ำนมขัดพุ่นแหละเนาะลูกหิวนมอาจจะหาลูก แต่ปกติจะมีปานแดงยังอยู่น้ำ ปุยฝ่ายอยู่แต่ว่าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นบ่อยู่ครับมื้อนี้บ่ห่วงลูกเลยไปอาลาด ปกติก็มีแม่อึ่งเผากับปานแดงอยู่น้ำกัน2ตัว มื้อนี้อยู่แม่เดียวเลย อึ่งเผาเฝ้าเด็กหน่อยหมดนะครับนะ นอนก็ไปน้ำฝูงครับ น้ำซุ่มเร็วซุ่มใหญ่แล้ว มากันหลายข้อครับนี่มีควายทำให้เงียบน้ำ ก็ถือว่าใช้ได้ครับแล้วเลี้ยงลูกดีครับนะดูแล งัวน้อยดีแต่ว่าเพิ่นจะ อายุหลายแล้วครับ จะได้หลายลูกครับได้มากครับ บ่ฮู้ว่าได้มาเพิ่นมีจักลูกแล้ว สำหรับSanMinifarmกันมาอยู่นี่ได้ ติดมาหนึ่งก็เป็นได้2ลูกนะครับนะ ลูกนี้ก็เป็น ลืมชื่อหยังออกเป็นคำแพงครับเนาะ มีลูกแรกเพิ่นก็เป็นน้ำตาล น้ำตาลก็มาเป็นทวีทรัพย์แล้วก็มีคำแพงครับเนี่ยลูกที่3นะครับเนาะ ได้มาแม่ลูกก็มาได้นี่2ครับ ไปครับ ไปหอดไกลบ่ครับ ไปบ่ห่างหรอกครับ ไปบ่ห่างลูกเพิ่นดอก เอ้ย หมาครับ คนตะกันอยู่นี่ครับนะ ก็มีของ แม่จูม ผสม แม่พันธุ์กับมาน้ำกลนครับพอบอด คนเยี่ยงแม่เดือนนะ
สาว
ฮะ
สาว
แม่สาวก็มีบ่เราอยู่ใส่
ถ้าลงมา
โอ้ฝากมานำ แล้วก็ควายแม่เงี่ยม ครับนะก็ของมีของ แม่เพ่นนำ เลี้ยงน้ำกันครับเต่าพอบอดแม่เต่า จะให้เบิ่งว่า ลูกจังหน่อย งัว เลี้ยงลูกดีครับเนาะลักษณะเพิ่น เป็นท้องลางๆกินหญ้าดีเลี้ยงลูกดีครับแต่ตีแต่เพิ่นอายุหลายแล้วครับเนาะ เป็นแม่อึ่งเผา นี่ครับก็จะมีสีสุวรรณครับ ปุยฝ้ายแล้วก็ข้ามแพงแล้วก็ มีโชคแล้วก็ ทองแดงพุ่นมาแล้ว หมากับมานะมาเลย ปานแดงมาแล้วปานแดงกับบ่ทิมลูกปานใดครับเนาะ ดีโด นะครับ เป็นนี่ลักษณะครับนะ มีสองแม่ครับเนาะที่ SanMinifarm เลี้ยงมากกับมี สองแม่นี่เพิ่นห่วงลูกครับนอกนั้นก็ แล้วเลยครับไปอาลาด นะนี่ลักษณะของ เพิ่น ก็เลี้ยงลูกดีครับเนาะ เฝ้าลูกเป็นห่วงลูกครับนะนี่แม่ใหม่นะครับเนาะ แม่ใหม่แต่บ่ค่อยป้าลูกครับนะ ป้าไปบ่ไกลเพิ่นก็กลับมาหาลูกคือเก่าครับ เอาอันนี้รุดอีกแล้วครับนะ เอาไปไกลๆกัน ครับ เอาสายตองข้อมันออกจากหูกัน เรียบร้อยแล้วครับ มึนครับนะ มึนแล้วก็ดีครับ ถ้าเขา งัวนี่ให้เขาด้านหลังนะครับนะอย่าเขาด้านหน้าด้านหน้าต้องระวังครับเนาะ เป็นจะหาย เอาด้านหน้าเพิ่นหาย มีหมานำครับ นะครับ ลูกกินนมครับนะ หิวนมก็เลียนมาหาลูกครับนะ ก็ มาแถวนี้ครับวันนี้พ่ออยู่แล้วครับนะมาลัดหลายรอบแล้ว แยกฝูงไผฝูงมันก็อยู่แล้วครับมื้อนี้เป็นอันใส่ได้ครับเนาะ จะผ่านพ้นไปมื้อนี้ สำบายแล้วนั่งห่มสำบายได้เอา เหยียบกันอีกแล้วอ๋อ อ่ะมื้อนี้ก็พอๆกันซ้ำนี้นะครับเนาะ เก็บสั้นๆบ่ยาวปานใดนะสำหรับงัว ลักษณะของงัว เป็นเบิ่งลูกดีเนาะ ก็มีลักษณะนี้ครับเนาะ เป็นท้องอ่างๆครับส่วนมากกินหญ้าดีเลี้ยงลูกดี ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมเป็นกำลังใจให้กันครับนะวันนี้ก็พบกันในสักก่อนครับSanMinifarm สวัสดีครับขอบคุณครับผม